มาแล้วทุกคนคลิปนี้จะพาไปเที่ยวเมืองนอตติงแฮมซึ่งอยู่ห่างจากลีดประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง นิดๆเศษๆเมืองนี้มีความงดงาม น่าอยู่ น่าท่องเที่ยวสถาปัตยกรรมก็สวยงาม พอดีอยากจะพาชมเมืองแล้วก็เล่าย้อนนิดนึงว่าวันเราอะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ก็ย้อนไปเมื่อปีที่แล้วสักประมาณเดือนมีนาคม เริ่มเดินเรื่องอะเนาะก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็กัลยาณมิตร ท่านหนึ่งเนาะที่เป็นคน connect งานนี้ให้รู้จักกับเจ้าของร้านไทยที่อังกฤษ ก็สปอนเซอร์มาเป็นวีซ่าเขาเรียกเป็น work permit ตัว work permit ตัวนี้เรามาในช่วงที่มันเปลี่ยนผ่านพอดีกฎหมายใหม่ออกมา ก็มีความฉุกละหุก มีข้อจำกัดเยอะเหมือนกัน เพราะว่าวีซ่าเก่าเราอะซึ่งเราเคยไปอยู่ที่อเมริกามันเราเราไปอยู่แบบ overstay นะทุกคนก็คือไปโรบินฮูดอะเราก็กลัวเหมือนกันว่าจะมาตรงนี้ไม่ได้ แต่เนื่องจากว่าบริษัทเป็นบริษัทที่ well known มีหลายสาขา มีร้านทั้งหมดก็ สิบ สิบเอ็ด สาขาตอนนี้ก็เป็นบริษัทใหญ่ก็สามารถสปอนเซอร์เรามาได้ ก็ทำเรื่องมาเป็น work permit ซึ่งถ้าได้ work permit แบบเราที่มาเนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็น skill skill เอ่อ visa เนาะเป็น work permit ที่เป็น skill visa ก็จะมีอายุของวีซ่าสามปี ทีเนี้ยพออยู่ไปครบ สาม ปีเสร็จเนี่ยทุกคน ก็เราก็ต่ออีก ถ้าต่ออีก สอง ปีหรือ สาม ปี ปีที่ ห้า เนี่ยเราก็จะสามารถได้เป็นเหมือนใบเขียวอะเนาะที่ให้เราอยู่เป็นถูกกฎหมายเป็นเป็นเหมือนกรีนคาร์ดของอเมริกา ทีเนี้ยพอได้ตรงกรีนคาร์ดตรงนั้นเสร็จอะเราจะต้องรออีกประมาณ หนึ่ง ปี เพื่อที่จะสอบเป็นพาสปอร์ตเป็น citizen ของเขาเออซึ่งต้องใช้เวลารวมรวมๆแล้วก็สักประมาณ หก ปี แต่เนี่ยยังรอกฎหมายใหม่อยู่ว่าเดือนเมษายนเนี่ยมันจะออกมา มีการเปลี่ยนแปลงต้องมาดูกันว่ามันจะมาเป็นอีกแบบไหน คือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยรอใบเขียวอ่ะสิบปี แล้วรอพาสปอร์ตอีก ห้า ปีเป็น สิบห้า ปีทุกคน แต่ทีเนี้ยก็ยังไงก็หวังว่าคงไม่มีการเปลี่ยนนะ เรามาอยู่ก่อนแล้วเนี่ย ถ้าเป็นคงอยู่เหมือนเดิมก็อีก หก ปีก็น่าจะได้พาสปอร์ต ก็เป็นความฝันความหวังของเราที่มาที่นี่นั่นแหละ
No more goodbyes, I'm home at last. Under familiar.